ทุกคนเคยประสบปัญหากันหรือเปล่าครับ อยากจะแต่งตัวอย่างหล่อเท่ แต่ว่าดันไม่มีเพชรให้แต่งตัวเลยสักตัวนะ วันที่ผมจะพาทุกคนไปรับตัว Glitch Pet แบบฟรีๆกันครับผม พี่อยากได้ร้าน Robux ว่ะ มีแนะนำปะวะ
มีสิพี่ พี่ยังไม่รู้อีกเหรอ
ร้านอะไรวะแคท
เอ้ามันก็มีที่ร้านเดียวนะสิ เป็นเว็บเติม Roblox ฟาร์ม Roblox ที่สุดคุ้มมากๆเลย
ร้านอะไรอะแคท
ก็ต้องร้านสยามอาร์ช็อปยังไงล่ะครับ พี่ไม่รู้จักจริงๆเหรอ
ว้าว ทะเลมันเยอะมากขนาดนั้นน่ะ จะไม่ซื้อได้ยังไงล่ะ
เอาราคาถูกมากๆเลยนะครับผม
ใช่แล้วอย่าลืมไปซื้อกันนะจ๊ะ สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนรับสัตว์เลี้ยง Glitch Pet ในเกม Among Us กันฟรีๆเลยนะครับ โดยนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับทาง Twitch Level เนี่ยได้มีการโพสต์ลง Twitter ประมาณนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ ซึ่งเนื้อหาหลักๆก็คือเรานะครับสามารถรับตัวสัตว์เลี้ยง Glitch Pet จากเกม Among Us ได้โดยการใช้ Twitch Dropbox นะครับซึ่งก็คือจะเป็นแคมเปญที่เรานะครับสามารถไปนั่งดูสตรีมเมอร์และก็สามารถรับเกมไปได้ฟรีๆเลยนะครับซึ่งในกรณีของเกม Among Us เนี่ยนะครับเขาแจกเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ได้รับสัตว์เลี้ยงฟรีๆกันนะครับซึ่งทางโพสต์นี้นะครับได้มีการบอกว่ากิจกรรมนี้นะครับได้เริ่มในวันที่ สี่ ธันวาถึงวันที่ สิบแปด ธันวาปี สองพันยี่สิบ นะครับส่วนสำหรับใครที่มาดูหลังจากนี้นะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับต่อมานะครับผมเราไปดูกันที่ Dropbox Twitch กันดีกว่านะครับตรงนี้นะครับได้มีการสอนวิธีการรับรางวัลนะครับวิธีการ drop และก็การเชื่อมต่อต่างๆนะครับโดยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมันจะขึ้นมาให้ดูว่ารางวัลที่มีเนี่ยก็คือ Glitch Pet นะครับส่วนวิธีรับ drop นี่ก็จะเขียนไว้ให้หมดแล้วนะครับก็คือให้เราไปร่วมนะครับดูสตรีมถ่ายทอดสดนะครับซึ่งก็จะเป็นช่องดังกล่าวนะครับผมจะขึ้นให้ทุกคนดูนะครับ ดูทั้งหมด สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็จะสามารถรับสัตว์เลี้ยง Glitch Pet ได้เลยนะครับ ซึ่งทางสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในคลัง drop ของเรานะครับ ซึ่งผมนะครับจะทิ้งคลัง drop ไว้ใต้ล่าง description ให้นะครับ เพราะว่าในส่วนของคลัง drop เนี่ยสามารถเช็คสถานะความคืบหน้าของรางวัลเรานะครับ ว่าอีกนานแค่ไหนเราถึงจะได้รับสัตว์เลี้ยง Glitch Pet หรือว่าเราได้รับสัตว์เลี้ยงหรือยังนะครับ ซึ่งในการจะทำเนี่ยนะครับ ก่อนแรกก่อนที่จะทำทุกอย่างนะครับ เราจะต้องเข้าไปที่เกม Among Us เพื่อเชื่อมกับบัญชี Twitch นะครับ จะได้ติดในคลังนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะไปดูสตรีมเมอร์ดังกล่าวที่ผมขึ้นมาให้ได้เลยนะครับผมแค่แค่ สามสิบ นาทีเราจะได้รับสัตว์เลี้ยงเข้ามาอยู่ในตัวเกมเลยนะครับผมมานะครับผมจะเริ่มสอนทุกคนกันเลยดีกว่านะครับขั้นแรกเนี่ยให้ทุกคนเข้าในส่วนของตัวเกม Among Us นะครับซึ่งจะต้องเป็นตัวเกมในคอมพิวเตอร์นะครับและต้องเป็นตัวเกมแท้ด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมซื้อมาทาง Steam นะครับผมในราคาประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งอาจจะมีลดในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับพอเข้ามาในเกมแล้วนะครับเราจะเห็นรูปฟันเฟืองที่อยู่บริเวณข้างล่างใช่ไหมทุกคนให้เรากดไปเลยนะครับจากนี้เรากดคำว่า Data นะครับเจอกับเครื่องหมายไอคอนนะครับ Twitch ที วี ให้เรากดไปหนึ่งครั้งนะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับเป็นหน้าต่างให้เราล็อกอินเข้าทาง Twitch ที วี เราก็สามารถที่ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านของ Twitch เราได้เลยนะครับหลังจากเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับซึ่งมันก็จะบอกว่าเราสามารถกด Authorize ได้นะครับผมแต่ว่าในกรณีของบางคนเนี่ยนะครับกดแล้วไม่สามารถใช้งานได้แบบผมนะครับก็ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้นะครับผมตัวนี้นะครับที่ Authorize เนี่ยจะเป็นการรันเพื่อเปิดโปรแกรมของทาง Twitch ที วี เพื่อไปเช็คกับทาง Dropbox นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่สามารถเปิดได้แบบผมเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูนะครับเรานะครับสามารถเข้ามาที่ ลิงก์ใต้ล่าง description ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับผมจากนั้นเนี่ยกดคำว่าแคมเปญทั้งหมดนะครับเราจะเจอกับหน้าต่างนี้นะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับงาน Twitch Level สองพันยี่สิบ นะครับวันที่ เจ็ด ธันวาถึงวันที่ สิบ ธันวาสามารถกดได้เลยนะครับซึ่งเมื่อทุกคนนะครับทำตามที่ผมบอกไปแล้วนะครับในเกมเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับตอนแรกมันจะเป็นคำว่าเชื่อมต่อนะครับแต่ว่าพอเราทำเสร็จนะครับมันจะกลายเป็นคำว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ซึ่งพอเสร็จแล้วนะครับก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับช่องถ่ายทอดสดที่เข้าร่วมนะครับทางทวิตจะเด้งมาหน้าต่างนี้นะครับหน้าต่าง Among Us และจะติด แฮชแท็ก นะครับเปิดใช้งาน Dropbox แล้วซึ่งถ้าสมมติว่ามีคนที่กำลังเปิดใช้งาน Dropbox แล้วไลฟ์เกม Among Us อยู่เนี่ยนะครับก็จะมีขึ้นตรงข้างล่างนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีขึ้นนะครับแปลว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับซึ่งถ้ามีใครขึ้นเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูนะครับเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับในส่วนของ drop คลังตรงนี้ก็จะมีอะไรขึ้นมาให้น้องๆแน่นอนนะครับโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้รอจนมีสตรีมเมอร์คนหนึ่งนะครับชื่อว่า Train Wakes ที วี นะครับเขากำลังไลฟ์เกม Among Us ในหมวดหมู่ Dropbox อยู่นะครับพอเราเข้ามานะครับในสตรีมเมอร์ของคนที่มี Dropbox เนี่ยนะครับตรงข้างบนบริเวณบนนี้นะครับจะมีคำว่ารับ Glitch Pet โดยการติดตามนะเราก็สามารถที่จะกดแล้วก็ดูรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับพอเรากดตามผมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมากันเจอกันที่หน้านี้นะครับก็คือหน้าของคลัง drop นะครับก็จะมีการขึ้นว่าตอนนี้เราดูไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่นาทีแล้วนะครับซึ่งเราก็สามารถค้างดูหน้านี้นะครับ เอ เอฟ เค ได้เลยนะครับผม เอ เอฟ เค แล้วก็ดูให้มันครบ สามสิบ นาทีได้เลยนะครับผมจะมาถ่ายอีกทีตอนที่ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ดู stream มาประมาณ สามสิบ นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่คลังของ drop กันดีกว่านะครับพอเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกคนรีหนึ่งหน้านะครับรีทีหนึ่งนะครับมันก็จะบอกว่าตอนนี้เราได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วซึ่งผมนะครับตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับจะมีคำว่าเคลมตอนนี้เราก็สามารถกดได้เลยนะครับเคลมตอนนี้นะครับตอนนี้มันก็จะขึ้นแล้วว่าเคลม drop แล้วหนึ่งนาทีออกไปผมเพิ่งมีตัวละครนี้แล้วนะครับผมเชื่อมต่อบัญชีเกมแล้วเพราะว่าตอนนี้นะครับมันเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วโอเคครับแค่นี้นะครับคุณก็จะได้รับสัตว์เลี้ยง Glitch Pet กันเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าตัวละครกันเรียบร้อยซึ่งถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่เข้านะครับต้องลองรีตัวเกมอีกหนึ่งครั้งดูนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่เข้าอีกนะครับก็ให้รออีกสักพักนะครับแล้วก็ค่อยลองเข้าใหม่ก็จะเข้าไปในตัวละครของ Pet Inventory เองนะครับเอาว่าวันนี้ผมขอไปก่อนนะครับ See you again next time อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมไปเล่นตัวละคร Glitch Pet น่ารักน่ารักที่ไหนก็ได้นะครับบุยบุยจ้า
この祈りに至らないことだらけ。どうしようもなく自己嫌悪、八百万の痛みや苦しみから逃げ込める場所を探してる。
いっそ岩の隙間に引きこもって、月も太陽も無視して眠ろう。生まれてきたことの意味なんて知らない。